ครับ วันนี้เรามาทำเมนู ง่ายๆกินกันครับ เลย ตั้งน้ำมันให้เดือดครับ คั่วให้หอม ครับ พริกกระเทียมเริ่มหอมแล้ว หมูลงเลยครับ ฉุนแล้วครับ เสร็จตัวแล้วครับ ชอบกินมะเขือเปราะก็เอามะเขือเปราะใส่ลงไปนะครับ ใส่มะเขือเปราะเสร็จแล้ว นะครับ น้ำล้างครก ตามลงไปครับ เพื่อให้มะเขือเขาได้ สุกนิดหน่อยแล้วปิดฝาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยทำต่อ